สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็นัดบ้านม่วงไข่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนัดบ้านม่วงไข่พ่อค้าแม่ค้ากำลังจัดแผงครับ กำลังตั้งของครับพี่น้อง ช่วงแดดแก่ๆบ่ายโมงบ่ายสองครับ นี่คือจัดแผงอยู่พี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าก็ลงมาครับ เริ่มจัดแผงไว้รอลูกค้าเฮา ครับประมาณนี้ กุ้งใหม่ปลาหมึกสด ก็มาตั้งแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง สวัสดีครับ <laughs> มาอีกแล้ว เป็นกำลังจัดแผนครับพี่น้อง เริ่มต้น รอลูกค้าเฮา
ข่อยไปวางไว้ปุ๊บ แล้วก็เอาโลด เขาก็มาซื้อจับเอาโลด3,000 3,000
ร้านขนมพี่น้องขนมหวาน คนละซองมีหลายๆอย่างครับ
บัดนี้ที่ส่งเขาบ่อื่นบ่ให้ห่อได้นี่
ครับมาทางนี้ผักกระเดาขมครับ
ใส่
<laughs> กระเดาต้องขมเนาะ เออ ขมก็มีหวานพร้อม ประมาณนี้ครับ
อาการแล้วเพราะว่าเขาก็ส่ง
แม่ค้าเพิ่นจัดแผงแล้วก็ปั้นกินข้าวกินน้ำแล้วครับ
ต้มมื้อนั้น หมดมื้อ
เขียเลนงามๆครับบักแตงสดๆใหม่ๆ ปลาทอดครับปลาทอดตัวใหญ่ๆครับ ปลาส้มปลาทอดมีเบิด กำลังจัดแผง ตั้งแผงขึ้นครับ มาไฟนี่ก็ ครับนี่
มื้อนี้เขาว่ากันสั่ง500อย่าลืมเด้อ
วัดก็ซ้ำนี่ล่ะเช้านี้นะ
<laughs> ครับประมาณ เพิ่นกำลังจัดแผงครับแม่ค้าเฮา ร้านเฮามีหยังน้อขายมื้อนี้ครับ อ๋อนี่บ่โอ้นี่เด้อพี่น้องเลยเบิ่งเอา ไก่ทอด น้ำจิ้มเกาหลีพุ่นน่ะประมาณนี้ครับ กำลังก่อไฟกำลังตั้งแผงพี่น้องเตรียมความพร้อมครับผม
ซื้อมันแล้วซื้อ
โอ้เห็ดหยังคืองามแท้
เฮ็ดบดโพเฮ็ดบด
ปลาเห็ดบด
กะซื้อไปกรอกเขาสร้างกิโลก็เป็นกิโลให้เขาเจ้า
โอ้งามเนาะ พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็ดบดงามๆ
แต่เริ่มเพื่อไปกรอกแพ็คถุงละ4 บาท เอาไปเมียดเมียดเขาดึงดูลูกค้า
ปลาเหยียบปลา
เฮ็ดบดจ้าเฮ็ดบด
สมมีครับ
บ่แม่นว่าต้มทีเดียวเบิด
หลายๆอย่างครับ
เอือบจ้า
เด้ต้มไปย้านมันเสีย
ไข่เป็ดไข่ไก่มีพี่น้อง
ต้มไปทีละหน่วย
ต้มไปแน่
บัดนี้ ถ้ามาแต่ตลาดถ้าบ่มีของเลาะถ้าเห็นซื้อของเห็นบักถั่วจะกีบมาจากสวนก็เอาจากสวนเขาเจ้าก็เลาะ
ทีได้วางเลยก็บ่ว่างนี่บ่จออันจันทร์
ลางเทื่อก็
แปลศาสตร์มาลูก
นี่ก็ใหม่ๆจากสวนครับพี่น้องของสวนบ้านเฮา
สายแดดเดียว
งามๆใหม่ๆพี่น้องเลยลงมา
ของสวนบ้านเฮาเด้
จับจ่ายเลย
อ
ถั่วผู้ใหม่ๆงามๆครับ ผักกาดหญ้าครับผักกาดหญ้าผักโบราณ <laughs> แซ่บๆหอมๆ
โอ้เพิ่นมาถ่ายคลิปโฆษณา
ครับ โฆษณาให้ลูกค้ารู้นำ
แค่ได้กินอันซุป
<laughs>
อ๋อเจ้าเดียวกันเลยนี่
ได้หลายอย่างครับ
ลายเสือเขาจะซื้อ
ข้าวโพดใหม่ๆงามๆครับ ดอกแค่ หอยก็มีครับหอย ยังก็เขาเอิ้นหอยจูบหอยขมนี่แหละครับหอยมีครับผู้ใดต้องการครับ อย่างดังไฟก็มีพี่น้องตะไคร้งามๆครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ครับ ประมาณนี้พี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยๆครับผมเบิ่งไปนำกัน เครื่องจักสานมีเพิ่นมีเพียบครับ หวายมีหวายผู้ใดต้องการหวายสร้างบ้านเฮา ลงมาเลยครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง
เพิ่นบ่รวยตัวเพิ่นบ่รวย
บักอือใหญ่ครับบักอือบักฟักทองทอด ผักสะแยงงามๆครับพี่น้องผักสะแยง งามหลายครับผักสะแยงเพิ่น ผักกาดขาว ถุงละ20 บาทถุงละ20 บาทประมาณนี้ครับ
กินตายไว้บ่ มันก็บ่ไว้ปานใดล่ะ
โอ้ปลาตอนบักใหญ่พี่น้อง ตอนใหญ่ๆงามๆปลาส้มมีครับ ส่งมาเลยครับมาฟังใต้ปลาใต้ปลาทั้งนี้แหละครับ ผักกระเดางามๆหอมร่วมหอมบ่ร่วมมีครับ
นี่ยังว่า นี่ยังพวกพี่เจ้า เพราะเจ้าบ่ตำ
บ่ค่อยตำมาแต่บ้าน
ยายแต่หมกหยังน้อมาบ้างนี่น้อ โอ้ หมกหนูใหญ่เพิ่นว่ามาเลยครับหมกหนูใหญ่ทั้งนี้แกงขี้เหล็กบ่มีหยังยาย แกงขี้เหล็กหมกหนูใหญ่เพิ่นว่า <laughs> ได้การได้การ
เอาเตรียมถุงลูกเตรียม
อ้าวกุ้งใหม่ๆสดๆพี่น้อง ใหม่ๆสดๆ
มันทันสมัยเนอะเนี่ย
<laughs> ครับครับครับ
เยี่ยมเลยครับ
<laughs> มาเด้อตรงมาสายปลาทั้งที่พี่น้องกุ้งใหม่ๆครับงามๆลงมาแล้วเตรียมพร้อม
เตรียมถุง
จัดแผงถ้าลูกค้าครับถ้าพี่ป้าน้องเฮา
สมัยเด้คนทุกวันนี้
ลงมาลงมา เยอะครับมีหลายมีหลาย ถ้ามาช้าก็บ่ทันครับหลายก็เร็วเบิดเร็วครับ เบิดเร็วนี่ประมาณแม่ค้าเพิ่นกำลังจัด กำลังทำ
สวยหมดทุกตัว
พ่อค้ามันทั้งคุณตาเฮาก็ลงมายังจัดแผงบ่แล้วครับ <laughs> ยังทำงานขมักเขม้นอยู่กับพี่น้อง มาฝ่ายนี่ก็ แผงของแม่แหวครับ ยายแหวบ้านโพนแพง หน้าที่หลานชายเพิ่นมาขายนำกัน มาฝึกทำ ฝึกงานนำแม่ยายแหวครับ ประมาณนี้ล่ะ กระเทียม แครอทมีครับขิงอ่อนขิงแก่มี แตงใหม่ๆครับหมกสีดาไล่เม็ดเพิ่นว่าสีดาบ่มีเม็ดมีใน ประมาณนี้ครับ พี่น้องก็เบิ่งภาพรวมไปนำกันครับ หลายอยู่กับสนามบ่ใหญ่ครับสนามหน้าโรงเรียนบ้านม่วงไข่เฮา สนามม้าเก่าครับเพิ่นว่า ก็มี ขาดฝนเนี่ยก็ดีครับ แต่ก่อนมีฝนก็เพิ่นก็บ่ค่อยมาลง บ่เต็มสนามครับ ช่วงงานฝนนี่ก็ มีแหละครับเต็มสนาม มีหลายครับพ่อค้า ไปทางคุณก็มีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อเนื้อแห้งมีครับ พ่อค้าอาร์ต <laughs> พ่อค้าอาร์ตอยู่ฝ่ายพุ่นครับรถคันขาว ครับก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน ทุกครอบครัว มีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ฮอดวันที่1ที่16ก็ขอให้พี่น้องได้ โชคดีครับเฮงๆปังๆครับผมก็ขอสวัสดีครับ